ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกในมนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี
ตอนที่สิบสอง บอกเลิก บ้านหลังเล็ก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ผมนั่งมองแผลพุกพองในมือของตัวเอง ก่อนจะถอนหายใจเฮือก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทำไมแค่จับมือกับเอฟถึงได้พองได้ขนาดนี้นะ และจี้สร้อยของเอฟอีก ทำไมมันถึงทำให้ผมหงุดหงิด ร้อนรุ่มใจขนาดนั้นได้ คำถามเหล่านี้วนอยู่ในหัวผมตั้งแต่แยกกับเอฟออกมา เขาเองก็ทำเหมือนรังเกียจผมไปทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เพื่อนที่เคยสนิทกันมากๆ แต่เพราะอะไรกันถึงทำให้เขาเดินหนีออกไปจากร้านกาแฟด้วยสีหน้าที่ผิดหวังที่ได้เจอผมขนาดนั้น เสียงแจ้งเตือนไลน์ของผมดังขึ้นปรากฏเป็นชื่อเพื่อนสนิทอย่างเพชรที่ทักเข้ามาด้วยความเป็นห่วง มึง เป็นอะไรไปเปล่าวะ มึงซึมๆไปเลยอ่ะ ทำไมอยู่ๆไอเอฟถึงโกรธมึงได้วะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้อะไรเลย กูเครียดมากตอนนี้ กูคิดมากอ่ะ อืม อะไร เป็นอะไร คำถามที่ดูเป็นห่วงถามขึ้นมาอีกครั้ง ผมตัดสินใจที่จะไม่ฟุ้งซ่านเรื่องนี้คนเดียวอีกต่อไป มึง มึงว่าตำนานพญานาคอ่ะ มันเป็นจริงเปล่าวะ อะไร อยู่ๆมาถามถึงเรื่องนี้ เออไม่รู้อ่ะ แต่กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ากูใช่มนุษย์หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยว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  มึงเพ้อเจ้ออะไรเพื่อน ใช่แล้วล่ะ คนอย่างเพชรไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เฮ้ย ผมจะมาคุยกับมันทำไมกันนะ เออ พูดไปมึงก็ไม่เชื่อกูหรอก รอกูพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะมาบอกมึงอีกทีนึง <laughs> มึงนี่นะ คิดมากจนหลอนไปหมดแล้วนะกูว่า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาที ผมนั่งจ้องจอคอมค้นหาประวัติเกี่ยวกับตำนานพญานาคทั่วทุกมุมโลกอยู่ แต่ทว่าอยู่ๆแชทไลน์ของเพชรก็เด้งขึ้นมามุมจอ มึง นอนยังวะ อยู่ผับเหรอ แต่ทว่าแค่ผมเห็นคำถามปิดท้ายก็รีบเปิดอ่านในทันที ฮะ อยู่บ้านทำไม ผมตอบกลับ อ๋อ แล้วมึงไม่ได้อยู่กับอูหรอกเหรอ ทันทีที่เพชรถามขึ้นมาเช่นนั้น ผมก็ถึงกับขมวดคิ้วยุ่งในทันที ไม่นะ อูบอกว่านอนตั้งแต่เย็นแล้วอ่ะ เห็นบอกว่าไม่สบาย อ้าวเหรอ เพชรตอบแค่นั้นก็เงียบไป ผมเห็นแปลกๆ เพราะคนอย่างเพชรไม่ใช่มาถามแค่ว่าผมนอนหรือยังแน่ๆ ว่าแต่มึงถามถึงอูมีอะไรหรือเปล่า ถามดู ดึกๆกูไม่มีอะไรจะคุยอ่ะ เออ ว่าแต่ความสัมพันธ์มึงยังดีอยู่ใช่ไหมวะ อืม ก็ดีนะ ไม่มีอะไรให้เครียดนี่ อ๋อ มึงชอบพี่พัดมา แต่ทว่าแค่เพชรถามขึ้นเช่นนั้น ผมก็ต้องชะงักนิ่งไปทันที ในใจก็หวั่นไหว แต่กลับใจแข็งไม่อยากพูดออกไป ถ้าเกิดเขารู้อะไรไปมากกว่านี้ ถึงแม้เราจะมีความรู้สึกดีๆให้พี่พัด แต่มันก็ไม่ใช่ตอนนี้ ผมมีแฟนแล้ว และผมจะไม่ทำผิดต่อคนที่ผมรัก เด็ดขาด ฮะ เออ ไม่ ท- ทำไมอ่ะ ผมจึงต้องตอบกลับไปแบบค้านสุดเสียง อ่าฮะ มึง กูว่ามึงคบกับพี่พัดเถอะ อืม แต่ทว่าแค่เพชรพูดมาเช่นนั้น ผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที ทำไมวันนี้มันมาแปลกๆฮะ ฮะ อะไรมึงเนี่ย เออ จริงๆ ทำไมล่ะ เนี่ย เพื่อนกู แป้งมันเปิดตัวแฟนใหม่วะ เหรอ สวยไหมวะ ยินดีด้วยยินดีด้วย อืม เพชรตอบมาเช่นนั้น ก่อนจะส่งรูปรูปหนึ่งมาให้ผม แต่ทว่าทันทีที่ภาพนั้นปรากฏตรงหน้าผม ผมก็ถึงกับสตันนิ่งไปในทันที เมื่อรูปตรงหน้านั้น เป็นรูปของอูที่ถ่ายรูปยิ้มสุขสันต์กับผู้ชายคนหนึ่งในผับ ร่างบางใส่ชุดสวยที่แบบผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ถ่ายรูปชูสองนิ้วกับคนคนหนึ่งที่ผมไม่เคยคุ้นหน้า มันคุ้นๆไหม เพชรถามขึ้น นั่นก็ทำให้น้ำตาของผมไหลลงมาเป็นสายในทันที มือสั่นระริกก่อนจะค่อยๆพิมพ์ตอบกลับไป เดี๋ยวนะ ผมตอบกลับได้แค่นั้น ก่อนจะปล่อยน้ำตาให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ มันส่งมาบอกกูว่า อืม อันนี้แฟนมันอะ แล้วก็เปิดตัว นั่นมันแฟนกู ผมพิมพ์ตอบกลับไป อืม รูปเมื่อไหร่วะมึง เนี่ย ตอนนี้พวกมันอยู่ด้วยกันที่ผับอะ เพิ่งคอมาหากูตะกี้เอง เห็นอูไหม นางเหมือนหลบว่ะ แง่ละ มึงเพื่อนกูนี่ กูเสียใจด้วยนะมึง จบความสัมพันธ์กับอูไปเถอะ แค่เพชรพิมพ์บอกเช่นนั้น น้ำตาผมก็ไหลไม่หยุดในทันที มันจุกที่เธอบอกกับผมว่า เธอป่วย และต้องการที่จะพักผ่อน เธอหายไปตั้งแต่เย็นจนตอนนี้ ใกล้เที่ยงคืนแล้ว ผมมารู้ข่าวนี้จากเพื่อนสนิท เธอทำกับผมแบบนี้ เหมือนไม่เคยรักผมมาก่อนเลย แล้วเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมไม่รู้ ไม่รู้มาก่อนเลย หรือเพราะว่า ผมไม่ดีพร้อม ให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ เธอเลยต้องจากผมไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ จุกนะ กู กูพูดไม่ออกเลยว่ะ อืม กูเข้าใจมึงดี กูเองยังเฟลแทนมึงเลย เดี๋ยวกูจะลองทักเข้าไปดู ว่าแล้วผมก็เปิดแชททักหาแฟนสาวตัวเองในทันที แชทของอูที่คุยกันล่าสุดเมื่อตอนเย็น ทำให้ผมรู้สึกเจ็บจี๊ดที่รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเธอโกหกผม เธอ ผมทักไป เธอว่ากลับไม่มีการตอบกลับมาเลย ผมเลยตัดสินใจกดโทรออกไป แต่ทว่ากลับไม่มีคนรับสาย นั่นยิ่งบีบหัวใจของผมเข้าไปใหญ่ เมื่อตอนนี้ผมรู้สึกกระวนกระวายจนแทบจะอยู่ไม่ได้ สองสายที่ไม่มีการตอบรับเลย แต่ทว่าสถานะก็ขึ้นว่าอ่านแล้ว ให้ผมได้รู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดนึง มีอะไรเหรอเธอ เขานอนอยู่อะ แต่ทว่า คำตอบนั้นกลับทำให้ผมไม่พอใจเข้าไปใหญ่ ในเมื่อจริงๆแล้ว ผมรู้ทุกอย่างทั้งหมด และรู้ด้วยว่าเธอกำลังโกหกผมอยู่ตอนนี้ รับสายเขาหน่อยได้ไหม ผมกดโทรออกอีกครั้ง แต่ทว่าเธอกลับไม่รับสายผมเช่นเดิม อู อยู่ไหน ผมเจาะจงถามด้วยความหัวร้อน อยู่บ้าน คำตอบยังคงจะโกหกต่อไป รับสายหน่อยสิ เอ๊ะ มันกดรับสายไม่ได้อะ มือถือเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไหน ลองโทรมาใหม่อีกครั้งได้ไหม ได้ยินสัญญาณเช่นนั้น ผมก็กดโทรไปอีกครั้งในทันที แต่ทว่าเธอก็ยังคงไม่รับสายผมเช่นเดิม มันกดรับสายไม่ได้อะ คำพูดของเธอที่พิมพ์ตอบกลับมา ถ้าผมไม่ได้รู้ความจริงก่อนหน้า ผมก็คงจะเชื่อเธออีกนั่นแหละ เพราะเธอดันเล่นเนียน จนทำให้ผมโง่มันนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มือถือเธอเสียเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เดี๋ยวเขารีเครื่องแป๊บนึงนะ ได้ยินเช่นนั้น ผมก็เบิกตาโพลงในทันที ไม่ได้แน่ แบบนี้ผมจะตามเธออีกไม่ได้ นั่นก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด เธอ มาหรือยังอ่ะ ผมลองตามอีกครั้ง ก่อนจะกดโทรออกไป ไม่มีการตอบรับอย่างนั้นเหรอ นั่นก็ทำให้น้ำตาผมไหลลงมาเป็นสายอีกครั้ง ในใจรู้สึกเจ็บลึก เหมือนใจจะขาดลงมาร้อนๆ อูหายไปไหนอะ ผมกดโทรย้ำๆ ก็ขึ้นเช่นเดิม นั่นยิ่งทำให้ผมร้อนรุ่มใจจนทนไม่ไหว ในขณะที่ผมกำลังร้องไห้อย่างทรมาน ภาพของใครคนหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวผมจนผมต้องหยุดปล่อยโฮกระทันหัน พี่พัด ผมพึมพำขึ้นเบาๆ ก่อนจะเปิดแชทอีกฝ่าย ทักหาเขาในทันที พี่ นอนหรือยังอะ มีอะไร อีกฝ่ายตอบกลับทันทีเหมือนกำลังรอผมอยู่
จริงเหรอ ที่พี่จะไม่พยายามแล้ว
อะไรนะ
พี่จะไม่จีบผมอีกแล้วเหรอ
อืม ก็มึงมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ แค่คำตอบนั้นตอบกลับมา น้ำตาผมก็ไหลลงมาเป็นสายอีกแล้ว
ก็พี่บอกเองอะว่าผมอยู่กับแฟนคนนี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่รู้ได้ยังไง
ก็พูดไปงั้นล่ะ
ไม่จริงอะพี่รู้อะไรมากกว่านั้น
อะไร
ตอนนี้ผมกับอู
ทำไม
ผมอกหักอะพี่
ฮะ
อูเขาทิ้งผมไปแล้วอะ
อ้าว
พี่ผมจะทำยังไงดี
เกิดอะไรขึ้นเหรอ แค่พี่พัดถามมาเช่นนั้น ผมก็ส่งรูปอูกับคนใหม่ให้เขาดูในทันที เพื่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ ผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนผม เพื่อนผมบอกว่ามันทักมา บอกว่านี่ก็คือแฟนของมันทั้งทั้งที่อูเป็นแฟนของผมอะและอูอูก็โกหกผมด้วยเขาบอกว่าเขานอน แต่เขาไปอยู่ผับกับผู้ชายคนนี้ ผมติดต่อเขาไม่ได้แล้วอะพี่
ผมระบายออกไปจนแชทหนักขวา อืม
พี่กินเหล้ากันปะ
กูไม่ดื่ม ผิดศีล
โอ้ยพี่ ขนาดนี้แล้วเขาไม่ถือศีลกันแล้วเว้ย ผมอกหักนะ พี่จะไม่ผมสนใจผมหน่อยเหรอ นี่นี่ผมเป็นคนที่พี่ชอบนะ
เออ แต่กูไม่ดื่มไง
หลายคนฮะ เป็นถึงมาเฟีย แต่ไม่ดื่มเหล้าเข้าสังคมยังไงก่อน
ผมแขวะ ไปนอนได้แล้ว เย็นชาจังอะ ทำไมไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลย ก็มันดึกแล้ว ไปนอนได้แล้วนะ นอนไม่หลับหรอก หรือจะให้ไปกอดล่ะ ฮะ แต่ทว่าแค่ประโยคนั้นถูกส่งกลับมาจากอีกฝ่าย ผมก็ต้องชะงักนิ่งไปในทันที เออ เค ไปนอนเถอะ พอดีกูติดธุระอยู่ข้างนอกนิดนึง กำลังจะกลับละ โทรมาได้ไหมอะ แต่ทว่าคำถามของผมกลับทำให้อีกฝ่ายตกใจไม่น้อย ใช่ ผมเองก็ตกใจตัวเอง ที่ตอนนี้ผมอกหักมาก แต่ในอารมณ์เช่นนี้ก็ยังต้องการพี่พัดมากเหมือนกัน กูขับรถอยู่ <laughs> คนโดนนอกใจมันเจ็บแบบนี้นี่เองอ่ะ ผมโวยวายตอบกลับไป ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอย่างหัวเสีย เช้าวันรุ่งขึ้น หน้าจอมือถือผมสว่างขึ้นพร้อมกับประวัติการโทรระหว่างผมกับพี่พัด หกชั่วโมงสิบสองนาที ตื่นได้แล้วเว้ย เสียงแชทเด้งแจ้งเตือน ผมก็ลืมตาขึ้นมาคว้ามือถือทันที ก่อนจะเปิดอ่านข้อความทั้งหมด อืม ตื่นแล้ว และตอบกลับอีกฝ่ายไปในทันทีเช่นกัน เรียกผ่านสายไม่ยอมตื่น ต้องให้กูวางถึงจะตื่นสินะ ก็บอกไปแล้วว่าตื่นแล้ว แต่ของงเงียหน่อยไม่ได้หรือไง ผมพิมพ์ตอบกลับไป ในเมื่อจริงๆแล้ว ผมได้ยินเสียงทุ้มห้าวผ่านสายมาสักพักแล้ว พี่พัดพยายามจะปลุกผมให้ลุกตั้งนานแล้ว แต่ผมที่ขี้เกียจก็ได้แต่ส่งเสียงงัวเงียพึมพำเบาๆไปแทน แล้วเมื่อคืนผมหลับไปตอนไหนอะ ไม่รู้อะ กูถึงบ้านอาบน้ำเสร็จ กลับมาก็เห็นมึงหลับไปแล้ว เรียกก็ไม่ขานละ อืม โอเค เออ คืนนี้เราไปกินเหล้ากันไหมพี่ บอกไปแล้วว่ามันผิดศีล มึงเองก็ไม่ควรกินนะ ไปเตรียมตัวไปเรียนได้ละ ฮึม โอเค ผมตอบแค่นั้นก็ลุกขึ้นพาตัวเองไปอาบน้ำในทันที ยี่สิบนาทีต่อมา ผมเดินมาเปิดมือถือดู แต่ทว่าก็ต้องทอดสีหน้าเศร้าออกมาทันที เมื่อมีแชทของอูค้างอยู่ เธอ โทษทีนะ เมื่อคืนโทรศัพท์มันเปิดไม่ติดน่ะ เพิ่งจะเปิดได้เมื่อกี้เลย เดี๋ยววันนี้เขาว่าจะพาไปซ่อมล่ะ นึกได้ว่าวันก่อนเขาทำตกน้ำอ่ะ <sighs> ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ผมเปิดอ่านทันที ก่อนจะตอบกลับไปนิ่งๆ ด้วยความไม่สบอารมณ์ที่เธอยังคงตอแหลต่อ อ๋อ <laughs> เขารอเธอทั้งคืนเลยนะ รอ รอทำไมอ่ะ มันเปิดไม่ติดอ่ะ เขาก็เผลอหลับไปด้วย อ๋อเหรอ อืม ว่าแต่วันนี้ตอนเย็นไปหาอะไรกินกันปะ ยิ่งเธอทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ มันยิ่งทำให้ผมไม่สบอารมณ์กับสิ่งที่เธอทำอยู่ ไม่ว่างอ่ะ ผมตอบกลับไปอย่างไร้เยื่อใยในทันที อ้าว ไปไหนล่ะ อืม มีนัดกับเพชรเหรอ ไม่ใช่ แต่มีนัดกับรุ่นพี่ อืม ใครอ่ะ แค่เธอถามมาเช่นนั้น ผมก็ส่งรูปพี่พัดให้เธอดูในทันที หืม คนนี้ ใช่ที่เราเจอเขาที่เขาคูคาปะ ใช่ ชื่อพัด รุ่นพี่ปีสามวิศวะ เหรอ หน้าตาดีนะเนี่ย อืม แล้วนี่ใครอ่ะ ผมถามขึ้น ก่อนที่อู่จะพิมพ์ตอบกลับมาด้วยความตกใจ หืม ใครหรอ ผมส่งรูปที่เธอถ่ายคู่กับผู้ชายคนนั้นสวนกลับไปในทันที อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้าเธอรู้ว่าผมรู้ความจริงแล้ว เธอจะตอบกลับผมมายังไง ชื่ออะไร ผมถามเธอไปนิ่งๆ เอา เอา เอารูปมาจากไหนอ่ะ อืม ถ้าไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ อู๋ก็แค่บอก อย่าทำแบบนี้ได้ปะ เรา เราขอโทษ คำขอโทษของเธอ มันยิ่งทำให้ผมโกรธแค้นเข้าไปอีก เธอไม่แม้แต่จะแก้ตัวออกมาเลยสักคำ แบบนี้ คือถือว่ายอมรับในสิ่งที่เป็นแล้วจริงๆ อืม เราผิดหรือไม่ดีตรงไหนหรือเปล่า คือเราขอโทษนะ คบกันมาสองปี เราก็ต้องการเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกันน่ะ แต่ทุกครั้งที่จะมีอะไรกัน นนท์ก็ต้องเป็นแบบนั้นทุกครั้ง ร้อนรุ่มจนเหมือนจะช็อกอ่ะ ว่าแล้ว เราคิดว่าเธอจะรับเราได้ซะอีกนะอู ผมตอบกลับไปด้วยความหัวร้อน เอาจริงๆนะ ไม่มีใครรับได้หรอก เราขอโทษนะ แต่เราอยากจะมีรักเหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไปอ่ะ อ๋อ อืม โอเค ขอโทษนะ ที่ให้ในสิ่งที่เธออยากได้ไม่ได้อ่ะ เราขอโทษนะ ไม่เป็นไร งั้นเราเลิกกันเลยก็แล้วกัน ผมตอบกลับไปเช่นนั้น น้ำน้อยๆก็เอ่อล้นออกมาจากตาอีกแล้ว เธอแค่ตอบกลับมาว่าขอโทษ ก็ยังดีที่เธอยอมรับความจริง และไม่โกหกผมต่อ ไม่ปิดบังผมและยอมรับกับผมมาตรงๆ หลังจากนี้ผมคงจะต้องปล่อยเธอให้ไปได้ดีแล้วล่ะ งั้นก็โชคดีนะ ผมตอบแค่นั้นก็ออกจากแชทของเธอในทันที เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที วันนี้ผมเลือกที่จะลาหยุด เพราะว่าเจอเรื่องกระทบจิตใจมากมายเหลือเกิน พอทำใจเรื่องของอูได้บ้าง ก็ทักหาเพชรในทันที กูเลิกกับอูไปแล้วนะ จริงเหรอ มึงโอเคเปล่าวะ แดกเหล้าปะ แค่เพชรถามขึ้นเช่นนั้น แต่ผมกลับไม่มีอารมณ์อยากจะดื่มเหล้ากับเพชรเลย กลับอยากเจอใครอีกคนมากกว่าซะงั้น อืม ไม่อะ ตอนนี้กูอยากเจอพี่พัดอะ ฮะ อยากเจอทำไม กูมีเรื่องจะคุยกับเขาอะ เมื่อคืนเขาเฝ้ากูผ่านมือถือจนเช้าเลย ไรนะ เฝ้าเหรอ ก็กูอกหักไง เขาก็เลยอยู่ด้วยโอ้ยดีอ่ะ คบเลยคบเลยคบเลย เดี๋ยว กูขอพิสูจน์อะไรก่อน มึงจะพิสูจน์อะไรอีกครับ รอดูเถอะ ผมบอกแค่นั้นก็ปิดแชทของเพชรออกไป เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ผมหยิบมือถือขึ้นมา ก่อนจะเปิดแชททักหาพี่พัดเพื่อเริ่มแผนที่วางเอาไว้ ผมป่วยอ่ะ อ้าว เป็นอะไร ไม่รู้สิ เครียดเรื่องอู่มั้ง อืม แล้วตอนนี้อยู่ไหน อยู่บ้านครับ ได้ เดี๋ยวซื้อยาไปให้ โอเค ขอบคุณนะ อีกฝ่ายตอบกลับมาแค่สติกเกอร์ ผมก็ยกยิ้มมุมปากในทันที <laughs> โปะเชะ เป็นไปตามแผน